ต้องขยายสังกะสีเลยบอกแล้วบอกโอ๊ยโทษโทษโทษขอโทษ ต้องขยายเลยเนื่องจาก ผู้ชมเยอะต้องขยายสังกะสีเลย <coughs> ระเบียบวาทะศิลป์นะครับถึงขั้นต้องขยาย สังกะสีเลยคนเยอะมาก
ก่อนจะจรไกลลับ ดาบสูญ
เห็นไหม
ใจต้อง
ที่บ้านปริงครับ
ต้องพลากจากมองเคย
คือขยายสังกะสี ผู้ชมไม่สามารถเข้าไปชมได้
เจ้าอย่าเศร้าอย่ามอง
เยอะมาก <coughs> เป็นประวัติศาสตร์เลยที่นี่ เพราะว่าผู้ชมเข้าไม่ได้ <coughs> คนเยอะบอกให้ขยายเลย โอ้โห ถึงขั้นต้องขยายสังกะสี สุดยอดเลย
ขอสละ ร่างกายนี้ ให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้า
คนเยอะมาก
อย่าสิเหงา กันลูกพ่อ
คนเยอะมากต้องขยายสังกะสีผู้ชมเข้า ไม่ได้อ่ะ เนี่ย ผู้ชมอยู่ด้านนอกอีกเยอะแยะเลย คนเยอะมาก
หยุด แค่ตรงนี้ อย่าได้มีเวรย
ผู้ชมยังเข้ามาตลอด ไม่สามารถเข้ามาได้ต้องขั้น
สู่ลูกหลานใน
เอ้า พอดี เก็บ คนเยอะนั่งตัวไหน เหรอ มากับใครนี่
กลับขึ้นมา
อ๋อ นี่ <coughs> ไหน อ๋อ มาเก็บบรรยากาศนี่แหละ
ที่บ่ยอมบ่ยอม
คนเยอะมากเลย <coughs> จ้ะ
กลายเป็นพันลาย ขอหยุดเรื่องราวเอาไว้
ไปนู่นมันสังกะสี
ขอสละร่างกายนี้ อย่าสิเหงา ลูกบ่ อยู่ ให้ขอเอา มาแต่งไม่อยากให้มันรุนแรงแข่งแย่งกันต้องฟาดฟัน ขอหยุด ให้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟัง ให้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป
เสียงปรบมือกับนักแสดงแน่พี่น้องคร
เนี่ยคันเยอะมากเลย
บ นี่คือเรื่องราวของความรักความเสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเจ้าหญิงนางเพ็ญนะครับ ซึ่งลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์ขออนุญาตหยิบ